ถาม
ฮัลโหลครับผู้เล่นใหม่เรามีกาชานะครับอยากได้กันไหม
อยากได้ครับอยากได้ครับ
กาชาอยากได้ลูกละกี่บาทอยากได้อยากอยากได้ลูก
ต่อมานี่ต่อ แล้วเป็นไงบ้างครับไปเที่ยวไปเที่ยวเที่ยวกันมามันแมพ สนุกไหม
น่าจะสนุกมันน่าดูเลย แต่กูงอมอ่ะแต่กูงอมอ่ะ
งอมเรื่องอะไรคะเนี่ยงอมเรื่องอะไร
บ้าครับบ้าครับ
อ๋อสนุกดีค่ะ
โอ้โหดีครับเราทำกิจกรรมเทรดมาเทรดกลับครับน้อง
พี่ต๊อดสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ เราทำกิจกรรมเทรดมาเทรดกลับครับ เอาถ้าเขามันถ้ากูไปทักน้องมันก็ไม่ถือว่าเลือนใช่ไหมมันไม่มีใครเลือนอะ
เซ็งมากๆเลยปั่นสล็อตจนหลอนยอดถอนไม่มี
หัวหัวโจกพวกเลือนอะ
เหมือนกันน้อง
อาจจะแคสอีกนะเพื่อน
พูดดักไว้กูขอไม่เข้าใกล้มันบอกดูดิ
<laughs>
เพศตรงไหนวะ นี่ไง
ทำไมระบบ DOWTOWN หรูกว่า STAR TOWN ครับ
หรูกว่า
มันก็ไม่ได้เชิง มันก็เท่าๆกันอะเพราะแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่า STAR TOWN มีแผนเดี๋ยวรอรอรอดูอัปเดตนะครับภายในน่าจะเดือน
ใช้หน้าสามเมตรก่อนแล้วกัน
เดินออกมาดิเดินออกมาอัปเดตใหญ่เลยแบบเปลี่ยนทุกอย่างแล้วก็เพิ่มงานเป็นเป็นสิบงานเลยแล้วอาจจะ มีการตีกันแบบ เยอะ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 อยู่
ครับ
DOWTOWN เปิดไม่นานดาวรถใหม่มีให้
เรือนอะไรกูมาทักทายเขาฮัลโหลครับ
โชคแน่นอน
เพื่อนถ้าแบบ ไปเปลี่ยนตัวใหม่ได้ไหมมันหัวโลน
พี่คิงหน่อยครับเพิ่มที่เก็บรถเมืองบนให้หน่อยให้พี่คิงทำคลิปรีวิวเมืองด้วย
ฝากบอกพี่คิงหน่อยครับทำที่เก็บรถเมืองบนให้หน่อยครับทำคลิปรีวิว
มานี่มานี่มานี่เดี๋ยวหยุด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 
เอาเลยทำเนี่ยโต๊ะโอ้โหมันมาโต๊ะบากกันเลยว่ะเพื่อน
มานี่มานี่ รับรับ
ขึ้นหนึ่งพี่
ไม่เหมือ
รับ
แดงล้านหนึ่ง
ไหนไว้
โอ้โหเต็มบบเลยเยอะ เดี๋ยวมีนายกต๊อกกับยันนายกหมัดนะครับวันนี้เราจะมาลงงานกันนะฮะเดี๋ยวจะมาไล่
ไปเปลี่ยนเปลี่ยน skin หน่อยดิขอเปลี่ยน skin หน่อยดิ
กำจัดเด็กที่เอ้ยเด็กที่ดี
ทำ skin ให้หน่อย ทำ skin เพื่อน skin
อืมที่ผมที่ที่ที่ผมเล่นตัวเดฟแบบนี้ครับคือ ต้องพูดว่าเราจะไม่ได้ทำแกงที่นี่ไงเราจะมาเป็น ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรอยากเป็นสภาหรือว่านายกก็ก็อันนี้ยังไม่ยังยังไม่ได้ ยังไม่ได้คุยกันคนดูคิดว่าคนดูคิดว่ายังไง
นายกดีสุดเลย ไม่ต้องแบบยุ่งเลยฮะ โอ้โหเฮีย
คุณดูคิดว่าไงคิดว่าให้ผมให้ผมสองคนไปเป็นนายกหรือเป็นสภา
ผมเปิดแข่งได้ไหมเมืองดาวแหม่มเน้นอาชีพเด็กนั่งดริ้งตามชื่อ
เหี้ยผมกูอยู่ไหนวะไอ้สัตว์
เป็นหมอเหรอเป็นคนปกติแหละไม่เอาเป็นคุณจะเป็นนายก ผมเป็นนายกนะผมบอกก่อน
ที่ผิวเขาใช้เท่าไหร่กันวะเพื่อน
สีผิวใช้สูตรเลยสีผิวสูตรแต่แรกเลย
ใช่เหรอ
ใช้กูยังใช้ปกติเลย แม่ง สีตาสีดำอะสวย
เป็นผู้เล่นทั้งสองเมืองคนจะได้รันทั้งสองเมืองโอ้มันไม่มันไม่มีเวลาหรอกครับเพราะว่า STAR TOWN มันก็นี่ไง
กูมีแก๊งที่นู่น
ใช่มันมันต้องจริงจังครับคนดูงั้นงั้นแก๊งอื่นเขาก็นำเราดิอันนี้คืออัดก็ก็ไม่ได้เข้ามาแบบขนาดนั้นอ่ะก็เข้ามามั่งมาเดินเล่นอะไรเงี้ย
เข้ามา อืมหลังรีเนาะ
เมืองดาวทาวเปิดร้านเตี๋ยวเป็ดเจ๊แหม่มได้ไหมจะไปเปิด
ที่นี่เขาก็มีแก๊งอะไรนะเอ็กดีนี่ เอ็กดีเขาคุมอยู่นี่ที่นี่ นะครับแต่ก็มีหลายแก๊งนะมีประมาณยี่ยี่ห้าแก๊งสามสิบแก๊งได้อยู่
พี่มาลีทำหน้าหล่อๆหน่อยครับจะเสร็จแล้วครับ
แก๊ง มันยี่สิบคนไง แก๊งมันมันมียี่สิบคนไง เข้ามาตอนนี้ก็ทันอ่ะ ทันกันก็ไปตีกันอ่ะเอ็กดีน่าจะโหดอยู่นะเห็นน้องแม่งซ้อมกันตลอดเลย รีซอร์อ่ะ
ใช่เหรอเพื่อน
อืม
เสื้อนอก เสื้อยืดคืออะไรวะข้างในเหรอ เสื้อยืด
ยังไม่ได้เปิดรับขนาดนั้นครับคนดูเพราะว่าช่วงนี้มันอยู่ในช่วง test ไง test นู่น test นี่กัน
เสื้อยืดบักหรือเปล่าวะเนี่ย ต้องเอาเสื้อยืดสิบสี่ เสื้อยืดสีอะไรดีวะแบบไม่แม่เนี่ย เสื้อยืดสิบห้าแล้วกัน
มีไวริส STAR TOWN ต้องสอบไหมครับ
มีไวรัสสตาร์ทามไม่ต้องสอบครับ ถูกไหมเพื่อนไม่ต้องสอบใช่ไหม
ไม่ต้องสอบกดกดรับรับไปดีแล้วก็
เอาเอายศไม่เอาอยากเป็นแอดมินอะ
มันต้องต้องรีประเทศ
เอองั้นเรารอรีพรุ่งนี้แล้วกัน
กูพาไปเลยหาเรียนไปตรงไหนก่อนเดี๋ยวอยากไปไหนดูกดดูแมพอ่ะ
ไปที่ฟาร์มเหมืองเลยปัจจัยแรกอ่ะคนมันต้องลงเหมืองกันอยู่แล้ว
สวัสดีครับพี่ตาพี่เคยดู My Mate Nate ไหมครับ
โอ้โห เพื่อน เอ้ยเอ้ยไอ้สายฟ้าสายฟ้าสายฟ้า
ไหน โหลเฮ้ยทำไร
เอาสวัสดีครับพี่ชาย
สวัสดีครับ
เอามามาดูงานที่เมืองครับ
มาใครมามาใครอ่ะมามาใครเนี่ยมาใคร
เขาชื่อเขาชื่อเบบี้พี่
เป่าคาถาให้หน่อยจะไปปั่นสล็อตมาโดเนท
เดี๋ยวอันนี้พบปะอ่าเพิ่งเขาเขาเขาเพิ่งได้เลือกเป็นนายกครับเดี๋ยวจะมาพบปะประชาชนนะเพิ่งเลือกเพิ่งเลือกตั้งเสร็จเลยเนี่ยครับเนี่ย อ่าท่านนายกครับท่านนายก
ครับ
อ่าเดี๋ยวพบปะประชาชนหน่อยครับท่านนายก
ได้ครับสวัสดีครับ
พบปะ
สวัสดีครับ
นายกมาครับนายกมานะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คนกำลังฟาร์มครับ
ถ้าสมมุติให้แม่แหม่มมาเป็นนายกจะเกิด
สวัสดีครับอยากได้อยากได้กาชากันไหมครับ เฮ้ยไปดิ ไปก่อนไปก่อน ฮัลโหลครับผู้เล่นใหม่เรามีกาชานะครับอยากได้กันไหม
อยากได้ครับอยากได้ครับ
กาชาอยากได้ลูกละกี่บาทอยากได้อยากอยากได้ลูก
ต่อมานี่ต่อต่อ
พี่ขอโทรศัพท์หน่อยได้ไหมครับ
แต่มันไม่มีใครด่าแม่ toxic เลยนะมันเป็นนะมันกลัวเสียดายไปลิ้นนะกูบอกก่อนนะ
ผมขอตอบพี่สักครั้งได้ไหม
คนเริ่มบ้าบอไงก็ต้องอย่างนี้นะ
พี่มาลีครับผมติดตามพี่มานานแล้วครับ
ขึ้นมาขึ้นมาเนี่ย
ผมขอตอบพี่สักครั้งได้ไหมครับ เฮ้ยดีแล้วมันไม่มีเลือนเลยไม่มีด่าแม่เลย เรเบลเหรอ
อืม เรเบลล่างเลยวะ
มีรถปะมีรถแรงๆครับ
ไม่มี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  มีแต่อย่างเงี้ย ว้าแบบทันใจอ่ะ
คนออนเท่าไหร่เหรอ โอ้
แปดร้อยครับเต็มเต็ม
เต็มทุกวันอ่ะผมบอกตรง
ไม่รู้ไปไหนดีวะเนี่ยเฮียไปหา
อันนี้เบลล่างเหรอ
ใช่ ไปเดินเล่นดูอ่ะ
สวยดีว่ะเบลล่างโคตรสวยเลย เพื่อนเบลล่างอย่างสวยอ่ะ เพื่อน
ครับ
สวยจังวะ
ไม่รู้ครับ
โอ้โห
สวยกับเฮียอะไรเป็นก่อสร้างไอ้สัตว์
อันนี้น่าจะอันนี้น่าจะเป็นตู้เซฟเซฟการ์ดเนี่ยน่าจะเป็นตู้เซฟ
มาดูเอามีอะไรบ้างอะ
ไวเบอันนี้น่าจะเป็นไวเบ อันนี้น่าจะเป็นเงินแดง copper อ่ะเดี๋ยวมาดูพวกนี้ก่อน ส่วนนี้น่าจะเป็นยา ทำยาขาย อาวุธ อ๋อ
เอางี้ เอาอย่างงี้มึงลองดูอาวุธว่ามึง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 จะขึ้นอะไรก่อนมันมันไม่มันมันไม่ได้เหมือน Star Town มากนะ
เป็นขึ้นก่อน มันถ้าเป็นนะ <coughs> ปากหลามแหละ
วิธีการขึ้นคืออะไรลองไปดูดิลอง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 ดูว่าเป็นมึงจะเข้าใจไหมคนเออเอ้ยคนที่ฉลาด
อะไรเอาปากหลามใช่ไหม
เออต้องทำอะไรก่อนนะ
ไอ้นี้ไอ้ฟาร์มการ์ดก็คือกล่องกล่องตีหรือเปล่าตีห้าร้อยที ถูกไหม ก็ใช้โกไวเบ
มึงจะกดพูดอะไรในเกมทำไม
ขอโทษ แล้วก็ตีแตกห้าร้อยทีใช่ปะเอ้ยตีติดตีแตกอ่ะห้าร้อยที ดูดิมันมีมีให้แลกปะมันไม่มีให้แลกหรอ
มึงพูดมั่วอ่ะกูให้มึงกูจะให้มึงดูว่ามึงจะขึ้นอาวุธยังไงอ่ะเผื่อเออประชาสัมพันธ์เผื่อใครที่อยากขึ้น
กระชายก็อันนี้ไงกล่องตีอาวุธนี่ไงเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวกู
อ่ะเอาก่อนแล้วกล่องตีมาทำอะไร
<coughs> กล่องตีอาวุธแป๊บนึงนะ ผมดูแป๊บผมไม่ไม่เคยมาว่ะ ฟาร์มการ์ดเอามาจากไหนวะฟาร์มการ์ดอันนี้ฟาร์มฟาร์ม coin นี่เอามาจากไหนวะฟาร์ม coin เนี่ย ฟาร์ม coin คืออะไร ให้คนดู Weapon box นี่หรือเปล่า
ที่มาลีครับนั่นฟันหรือข้าวโพด
อ๋อผมก็ไม่รู้เหมือนกันอ๋อมันต้องใช้ตัวนี้ใช่ปะ weapon box เนี่ย ถูกไหม lucky box อ๋อมันใช้ตัวนี้อันหนึ่งนี่หว่า นี่ป่ะคนดู มันต้องใช้ตัวนี้เอาไปตีถูกไหม
มาเลยเพื่อน
อืม
โห
มันมันใช้กล้องเอามาตีเลยเหรอเพื่อน
เออมันจะเป็นแบบนี้กล่องเตวุฒอะเอามาตีเห็นปะ
เออ
ตีตรงอาวุธเห็นปะ
เออเห็นแล้ว
แต่ว่ามันก็จะได้เป็นไอ้นี่ได้เป็นอ่าอารากี้แหละแต่ว่า มีโอกาสติดเลยนะ
เอากล่องอาวุธมาตีเลยนะ
ใช่
อ่า
มีโอกาสติดเลยคือคือถ้ามึงไม่จำเป็นต้องตีถึงขนาดร้อยทีก็ได้ก็มีโอกาสติดเลย
อืมอืมอืม
อืมก็อาจจะ นี่นิดนึง ง่าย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 กว่า
บูบูปินนี่ไม่ไม่ต้องอะไรมากเลยนี่หว่า ใช้แค่บัตร อี เอ็กซ์ พี Go เวเบ
ไอไอฟาร์ม coin มันก็เหมือนบัตร อี เอ็กซ์ พี แหละ
ก็คือเอากล่องตีอาวุธมาสุ่มเอาใช่ไหม ถูกไหมกับบัตร อี เอ็กซ์ พี เออง่ายนะนี่ ง่ายอยู่กล่องตีอาวุธหนึ่งกล่อง สุ่มติดไม่ติด
นี่เดี๋ยวพาไปดูนี่พาไปดูนี่
ใช้กล่องเดียวเอง
ไม่ใช่มันต้องตีร้อยกล่องมันก็มีการันตีอยู่แล้วร้อยครั้งได้ปากหลามแต่ว่าในร้อยครั้งอะมีโอกาสตีแล้วได้ปากหลามเลย โอ้ อ่าพบปะประชาพบปะประชาชนหน่อยครับอ่าท่านนายกครับพบปะประชาชนหน่อยครับท่านนายก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
ฟาร์มเป็นไงบ้างครับวันแรก
สบายมากครับ
ไปดูพวกเรเบลยังครับ
ยังไม่ได้ไปนะครับ จมปักอยู่ที่นี่เลย
เรามาจากเมืองอะไรเนี่ยถามได้ไหม
อ่ามาจากเป็นเมืองซอมตอรี่ครับไม่ได้มาจากไหน
อ๋อคือมาปักหลักที่นี่เลย
ครับมาอยู่นี่
โอเคครับสู้ๆครับสู้ๆครับขอให้เป็นใหญ่เร็วๆนะ
ครับ
ไปดูนี่ดีกว่ามีแก๊งอะไรบ้างวะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับฮัลโหลครับโอ้โหอันนี้อันนี้ไอ้เพื่อนอันนี้ฟาร์มอัตโนมัติไหมเนี่ย
น่าจะไม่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 ผมไม่อัตโนมัติ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหบอทเปล่าเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้อันนี้ถามได้ไหมครับอันนี้ฟาร์มอะไรกันเหรอครับ
เลี้ยงควายครับ
เลี้ยงหมูครับพี่ชายเลี้ยงหมู
เอาโทษทีเลี้ยงวัวครับ
อ๋อเลี้ยงวัว
ใช่ครับมองผิด
เลี้ยงหมูครับเลี้ยงหมู
ฮัลโหลครับอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวรบกวนต้อนรับนายกดีๆหน่อยนะครับ
ได้ครับได้ครับ
ไม่งั้นคุณจะโดนแบนนะ
แล้วแล้วมาจากเมืองอะไรกันเหรอครับถามได้ไหม
มาจากอ่าแฟมิเลียทิตู้ครับ
เฮ้ยเมืองอะไรอ่ะเมืองอะไรอ่ะคือเมืองอะไรวะเพื่อน
ลองถามน้องใหม่ดิ
น้องคือเมืองอะไรเหรอครับคนที่บอกเมื่อกี้
ของคนชั้นล่างหรือเปล่าครับ
อ๋อของชั้นล่าง
มามามานี่มานี่เพื่อนมานี่
ไม่ค่อยรู้จักกันดี
จริงพี่
อย่าไปหาเล่นเลยนะเย็นนั้นแม่งปั่นกูจัดเลยไอ้สัตว์
มีที่ไหนวะเนี่ยมีที่ไหนวะกดกด อี ซี ดูดิ
ข้างบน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 
โอ้
สีแดงคืออะไรอ่ะสีแดงเขียวอ่ะ
โหสาวสาวสาว
สวัสดีครับอันนี้แย่งกันเก็บแอปเปิลเหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
พี่
อันนี้มาเป็นแก๊งหรือ
เต็มเลยพี่แอปเปิลหนอนเต็มเลยพี่
น่าเห็นไหมล่ะแอปเปิลหนอนเต็มเลย
มานี่ดิ
เหนื่อยไหมครับเหนื่อยไหม
เหนื่อยจัดเลยพี่
ผมบอกเลยขอบคุณที่ขอบคุณที่เรียกผมไอ้เรียกผมมาเป็นนายกนะครับผมจะไม่ทำให้
โอเคโอเคครับงั้นก็สู้ๆนะครับสู้ๆนะ
ขอบคุณครับ
พี่ครับเดี๋ยวพี่
รอนานไหมครับ DOWTOWN รอนานไหม
ไม่นานพี่ไม่นาน
จัดเลยครับพี่
โอเคโอเคโอเคการันตีชัวร์ครับไม่มีหนีแน่นอน
นี่นี่
บิดปะเนี่ยบิด
กาชาวันไหนครับ
โอ้โหเรียกมันคุยหน่อยเรียกมันคุยหน่อยดิกาชา
ไหนใครคุยเรื่องกาชาน่ะอยากเราไปโหวตกันเลยอยากให้มาวันไหนล่ะพี่กระพ้อมต้อนรับพวกเราอยู่แล้วเราอยากให้มาวันไหนเราก็บอกพี่อุ้ยแกขึ้นแก๊งแล้วเหรอวะดูดิ
ไม่ใช่ประชาชน
ปากกล้วยปากกล้วย
ไปไหน
ปากกล้วยปากกล้วย
มันจะพูดในเกมทำไมกล้วยมาแล้ว โหยปากกล้วย เพื่อน
ฮัลโหลครับโหมันทำทุกงานกันเลยว่ะฮัลโหลครับ
ครับผม
อันนี้เก็บอะไรเหรอครับ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเหรอครับ
กัญชาครับพี่
กัญชาเหรอครับ
หยอกหยอกหยอก
ต้นกล้วยครับพี่ต้นกล้วยครับต้นกล้วยครับ
อ๋อ มาจากเมืองอะไรกันครับเนี่ย
STAR TOWN ครับ
อ๋อมาจากโอ้ยทำไมไม่อยู่นี่อ่ะ
อื้อหือ
เป็นนะฮะ
ไม่ไม่ได้อยู่ STAR TOWN เหรอ
เปล่าครับ
อืมรอนานไหมครับ รอเมืองนานไหม
ก็รอจนงอมมาพี่
เธอมีเขา
ไม่นานเท่าไหร่ครับ
ฮะ
โดนบิดแล้วบิดอีกครับ
อ๋อโอเคโอเคครับ ถ้าอยากได้แบบฟาร์มเร็วๆยังไงก็บอกพี่นะ
ประเทศนี้เข้าไปเรื้อนเต็มระบบได้ไหมครับ ผมจะเอาโปรไปลง
เฮ้ยเฮ้ย
อยากได้เนี่ยฟาร์มโปรอะครับพี่ฟาร์มคูณสองอะ
อ่าโอเค เดี๋ยวพี่ทำให้ครับ
ได้ครับ
พี่พี่พี่กินกล้วยไหมพี่
ถาม
นี่ใครแม่งร้องเพลงวะไอ้เหี้ยเออมีเขาเขาหมายถึงใครเขาหมายถึงฮันนี่เหรอ
อืมโอ้โหตรงนี้เยอะจัดเลย
โอ้ โหยัดแม่เอาคนไหนดีอ่ะ
ตรงนี้เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยาหวาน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 
ไหนๆซอก็ไม่อยู่ละกูเองเราครับ
ครับ
รีซอล่ะ
เออซ้อมไม่อยู่ครับ พี่ตอนเหรอคะสวัสดีค่ะ
อยู่นี่ยัง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เหนื่อยไหมคะเนี่ยมาไกลเลย
ฮัลโหลฮัลโหลเอ้ยไอ้เพื่อนเพื่อนแถวแถวแถวนี้มีหมาหมาแก่เลยนะไอโดไอเหี้ยนี่ไอโดมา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  มามารอเอาอะไรเนี่ยมารอเอาอะไรแถวนี้เนี่ย
ผมพาสาวมาฟาร์มครับ
โอ้โหเอ้ย
ดักกินนี่หว่าอ๋อมาตกปลาหาหาหากินเบ็ดหาเหยื่อ แล้วย่าหวานเหนื่อยไหมครับ ช่วงนี้เห็นเดินเดินทางบ่อย
ค่ะ อ๋อ ไม่เหนื่อยค่ะ ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยหมายถึงเดินทางข้างนอกเหรอคะเลย
มี
ใช่ครับ
อ๋อ ไม่เหนื่อยค่ะไม่เหนื่อย
อืมเสียง
ดูเสียงว่ะ
แล้วเป็นไงบ้างครับ ไปเที่ยวไปเที่ยวเที่ยวกันมามันแมพสนุกไหม
น่าจะสนุกมันน่าดูเลย แต่คุณงอมอ่ะ แต่กูงอมอ่ะ
งอมเรื่องอะไรคะเนี่ยงอมเรื่องอะไร
บ้าครับบ้าครับ
อ๋อ สนุกดีค่ะ ก็
โอ้โห
มีที่เที่ยวเยอะดี
โอ้โห
สนุกดีสนุกดี
แต่ไม่
ไอ้ต๊อด
ไม่เกินเลยกันเนาะ
ขวามือมึงดิมึงดูขวามือมึงดิมันมันมันเดินตกมันมันมันเดินตกปลาขวามือมึงอะดูดิ
ไม่ค่ะ ไม่มี
ใช่
ไอ้ขวามือเมื่อกี้มันเดินเข้ามาดูมันแต่งตัวเลย
เมียตาพี่ขอนะ
พี่
ไอ้นี่เหรอ
พี่ตอต้องไปสอนละมั้ง
ไอ้นี่ไอ้นี่
น้องยังเด็กอยู่
ได้ครับงานนั้นพี่สอนได้นะ
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่
หมายถึงสอนซออ่ะ ไม่ใช่สอนย่านะ
โอ้
ผมซ้อมซ้อมไม่เป็นอะไรเลยเหรอครับ
ค่ะไม่ อันนี้หนูไม่รู้ ต้องไปถามน้องใช่ใช่หนูไม่รู้
ถ้าให้พี่สอนก็ต้องแบบสองวันสองคืนหน่อยอ่ะกว่าจะถ่ายทอดวิชาเสร็จอ่ะ ให้ตอนให้ซอนนั่งดูนั่งจำ
เดี๋ยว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 ไม่น่านะ ไม่น่าใช่นะ
ก็ให้น้องมันนั่งดูนั่งจำนะเพื่อนเนาะเป็นไรมันจะได้จำไหมว่าต้องแบบทำยังไงบ้างอะไรยังไงบ้าง
อืม
ดูไปร้องไห้ไปฮัลโหลครับ
วาโลเตลลี่วาโลเตลลี่
ฮัลโหลครับ
ครับ
โอ้โหสอบผ่านได้เหรอครับนี่
เหมือนวิธีแจกอะไร
อะไรนะครับ
ผ่านครับผ่าน
อ๋อ
ใช่ไหม
มาจากไหนครับเนี่ย
ขึ้นมา
เป็นเรื่องถามกันมาจากไหนครับ
ไม่ขึ้นไว้เฉยๆ
มามาจากไหนครับมาจากไหนครับ
มาจากประเทศไทยครับ
อืมเห็นไหมล่ะกูบอกเลยต้องอย่างนี้มาจากไหนนะน้อง
ขึ้นมา
ครับ
ประเทศไทย
ครับ
อืมขอขอให้อยู่ได้นานๆได้น้อง
ครับครับ
พี่เป็นห่วง <laughs> มาจากประเทศไทยพ่อมึงไงควย
คล้ายกันไปคล้ายกันไปไปคู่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 สาว
ไปเถอะไปเถอะไปจากนี้
ไอ้กดพูดดิกดพูดในเมืองไหม
ดูรถว่อนอะ
ทำทรงดูร่านแต่แย่วิดีโอเสร็จอันนี้ก็ไม่เอา
อย่าวิเดียวพ่อมึงอะอันนี้อีโคเหรอโอ้ยนี่ฟาร์มกันเร็วเนาะฟาร์มกันเร็วไหมครับฮัลโหลครับ
ครับครับ
อันนี้ฟาร์มกันเหนื่อยไหมครับ
เอ่อไม่เหนื่อยมาก
สนใจทำกิจกรรม trade มา trade กลับเปล่าครับ
เอ้ยไม่ไม่เป็นไรดีกว่าครับ
trade เงินมาได้เงินกลับนะ
ไม่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
โอเคครับแล้วทำกิจกรรม trade มา trade กลับครับน้อง
พี่ต้อสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับเราทำกิจกรรม trade มา trade กลับครับสนใจไหมครับ
กิจกรรมอะไรครับพี่
trade มา trade กลับครับ
เทรดอะไรครับพี่
trade เงินมาได้เงินกลับคูณสองครับ
ได้เงินโคตรน้อยเลยว่ะ
พี่เล่นครับพี่
ใครพูดอะไรเมื่อกี้เนี่ยฟาร์มาได้ยินโคตรน้อยอ่ะ
หนึ่งห้าศูนย์เจ็ดครับ trade อะไรมาได้ของดีกลับนะแลมาแลกลับ
รับทำกิจกรรมอาเกษตร
ได้ได้ไหมครับพี่
ได้ครับให้หนึ่งบาทมาโอเคครับผมได้หนึ่งบาทกลับคืนครับมันน้อยไปเลขอะไรครับ
หนึ่งห้าห้าแปดครับพี่อ๋อครับครับเอามันไม่ได้สองบาทเหรอพี่
ไม่ได้ครับใครมัน
พบปะคนในเมืองพบปะคนในเมืองเขาเรียกพบปะคนในเมืองอุ้ย
ลงบักเออปล่อยปล่อยปล่อยเลยมีงานอะไรอีกเนี่ยนอกจากงานนั้นอะ
เอาจริงมันมันมันยังไม่ได้มีอะไรเพราะว่าตอนนี้คนที่เข้ามามันก็เขาก็
แล้วไอ้พวกไปยืนตามแลนนี่มันทำอะไรอะ
ก็มึงเข้ามากันน่ะแหละ
โตบาดูขู่
มึงมึงมึงไม่ต้องพูดนะมึงมึงไม่ต้องพูดนะฟังฟังฟังไม่ต้องพูดนะมันไม่เห็นมึง
ไม่ป๊อก
แม่งกินกันไม่ลงว่ะเฮีย
กินกันไม่ลง
เฮ้ยพี่พี่จำได้ป่ะเสมอย้ำอ่ะ
เยอะ
เออใช่เออไม่ไม่ใช่เสมอย้ำไม่ย้ำ
ไม่เสมอย้ำพี่แดงครับ
ไม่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 ใช่เสมอย้ำ
พี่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 อะไร
มันจะพี่ยังไงพี่พี่น้องพี่
ครูบาอาจารย์เป็นมา
พี่แดงเว้ย
เข้ามาคือกูเล่นแต่โต๊ะบา
อะไรมันจะเสมออะไรบอสกูสอนมาเสมอต้องไปแดง
เยอะเดี๋ยวที่หายเหี้ย
เสมอต้องใบแดง ตำรวจอะไปดูตำรวจดิ
ตำรวจยังไม่มีเพิ่งเปิดไอ้นี่มันก็มีนิดๆหน่อยๆยังไม่ได้คัดแบบจริงจังตอนนี้คนมันก็ไม่ได้
จกปูนยังไม่ให้จกเนาะถูกไหม
จกจกได้แล้วแต่ว่ามันก็ไม่มีตำรวจให้จกอยู่ดีใช่แต่ว่ามันมันน่าจะฟาร์มกันก่อนตำรวจน่าจะเซ็ตระบบอยู่มั้ง
แดกไปห้าพันละ
โอ้ล่วงเงียบมาให้ผมดีกว่าห้าพันไปเล่นทำไมสล็อตนะเพื่อนเนาะ พี่สายฟ้าฮิโรชิขอเบอร์นอกหน่อยครับพี่ไทม์เจ็ดเจ็ดเจ็ดขอ
เย้ทางเจ็ดเจ็ดเจ็ดขอ
ไหนดูขุดแร่ดิขุดแร่ดิ
ขุดแร่ไหนอะ ตรงนี้ไม่มี
เออมีคนถามว่าละกาชาคิดว่าไง
ปิดเมืองวันไหนปิดเมืองวันไหน
มีคนถามกาชามาไหม
เมืองวันไหนปิดเมืองวันไหนปิดเมืองวันไหนปิดเมืองวันไหน
ปิดเมืองวันไหนปิดเมืองปิดเมืองพ่อมึงอะกูเพิ่งเปิดให้กูปิด
เอ้ยแล้วแล้วไอ้ไอ้นี่เป็นไงบ้างวะ story ที่นู่นอะ เราก็เอ้ยเดี๋ยวเราก็ต้องเข้าแล้วใน airdrop เพื่อน
อืมอืมอืม
เข้าเลยไหม
เดี๋ยวดูดูก่อนแล้วเดี๋ยวกูขอยนายกเดี๋ยวกูมามาดูของกูอะ
เออ
บอดดูเอาให้หน่อยดิ
ต้องรีประเทศเพื่อนต้องรีประเทศ
รีประเทศเท่ากันเหมือนสตาร์ทาวปะ
ไม่เท่าไม่เท่าอันนี้จะรีก่อน training อยู่ไหนวะ training ไปดู training ปะ
เดิมพันได้ไหมไม่ได้เหมือนที่นู่นเลยถูกไหม
ได้ได้เดิมพันในเนี้ยเดิมพันในในในเมืองได้ที่นู่นก็ได้มึงไปอยู่ไหนมานี่
ที่นู่นไม่ได้ห้ามโพสไงโพสหมายถึงว่าโพสอ่ะได้ไหม
โพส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 ตอนนี้ยังได้อยู่ ก็ผ่านมันก็ต้องหาเล่นแรกๆนั่นไหนกูดิเพื่อน
สคริปต์เหมือนกันปะ
เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกันหมดเลยตัวเดียวกัน
อย่าไปมีปัญหากับพี่มาลีนะเขาเป็นมวยมวย
มวยพ่อมึงอะ
จะลื่นกว่าด้วยมั้งไอ้คน
พี่มาลีครับยิ้มหน่อยครับหล่อมากครับพี่มาลีหน้าเหมือนส้นตีน
ลื่นนะนี่ เอ พี เอส ร้อยแปดสิบแปดเลยอะ
พอมึงดี
วันไหนมาเที่ยวพัทยาบอกหน่อยเด้ออยากเจอ เอฟ ซี ตะไลแลบ
มาเที่ยวพัทยาผมไปหาแต่เพื่อนนั่นแหละครับ ลำได้นี่ลำได้ด้วย เหมือนเหมือนเทนนิ่ง STAR TOWN เลยอ่ะ
ก็เหมือนมันก็สคริปต์ตัวเดียวกันแค่ปรับเปลี่ยนอะไร
แต่คนละเมืองกันใช่ไหมมันเป็นคนละเมืองกันนะไม่ใช่ลูกลูกกันเนาะ
ไม่มันพูดอย่างนั้นไม่ถูกมันต้องพูดว่า มันไม่ใช่ STAR TOWN อ่ะมันเป็นมันมันคืออีกเมืองหนึ่งที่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 ทำมาแค่นั้นเองทำมาเพื่อให้เด็กๆเล่นเพราะข้างบนมันคือ STAR TOWN มันยี่สิบบวกไง
คุณตอส
ครับ
ไหน
สตรีมอยู่นะ
ตีตื้นนะ
หื
ผมต่อคิวอยู่เอ๊ะไหนแล้วก็ตีตื้น
อืม
ได้นะวันนั้นล้ออะไร เดี๋ยวเดี๋ยวกูชนะเดี๋ยวกูล้อเลยนะกันไออะไรนะพี่คิง ไอเอฟเอฟเลยนะ
อะไรภูมิเพื่ออะไรภูมิ
อย่าอย่าพูดอย่างนั้นเดี๋ยวเพื่อนกูงอน คนดู คนดูอยากเห็นคลิปอะไรไหมคนดูคลิปที่แบบพอคนดูเห็นปุ๊บอะคนดูจะบอกว่าไอ้เหี้ยเนี่ยตัวเหี้ยเลย คนดูอยากห็นไหม
เพื่ออะไรเพื่อนอย่าอย่าพูดอย่า
กูแค่คุยกับคนดูเฉยๆเรื่องที่ความลับที่แบบ ผมก็เพิ่งรู้ ผมเป็นเพื่อนมันมาขนาดนั้นอะผมก็เพิ่งรู้ว่าว่าเพื่อนผมมันเป็นตัวเอ้ยตัวดีขนาดไหนอะเพื่อนขอไปทำคลิปได้ไหมเพื่อน
อย่าอย่าอย่าไม่เอา
ขอไปทำคลิปได้ไหมคนดูก็อยากรู้
มันมีผลเยอะมันมีผลเยอะ
อ๋อโอเคโอเคเพื่อน เพื่อนผมไม่ยอมไม่ทำอ่ะ
หลวงพี่ตาวัดแม่แหม่มเปิดขายกาชาหนึ่งวันปิดแม้งเลยเชื่อกูรวย
หลวงพี่ตะวัดแม่แม่เปิดขายจ้า
ไป
ไม่ไม่ได้มีไม่ได้ไม่ได้อีกอีกสองตัวห้าวินมาขอห้าวินก่อนเฮ้ยเขาฟาร์มอะไรอ่ะอย่าไปดูตรงนั้นน่ะอ่ะอีกสักตัวหนึ่งก็ได้
รอบเมือง
ไม่ได้มีความลับอะไรกับคนดูผมแกล้งเฉยๆแกล้งมัน
ที่เสือบอกวันก่อนว่าตอนที่มาลีทำกับข้าวให้แกกิน อร่อยมาก
แล้วมันเห็นกับกนางจะไฟกันเนี่ยไปดูปะอยากเห็นไม่ใช่หรอก
ๆ วันนี้ตุน ดี เอ็ม เอส เจอกับแหม่มมาเชแดงไหมครับ
ไวไวริสอ่ะยังยังเปิดสอบอยู่เรื่อยๆใช่ไหมเพื่อน
ตอนนี้มันปิดอยู่อ่ะมันมันมันต้องคัด
โอ้มันเต็มแล้วเหรอ
คัดคัดคนก่อนนะคัดคนออกออกก่อนไงมันก็ต้องไปไปในทีละแผนทีละแผนใช่ ต้องใจเย็นๆถ้าอยากให้มันออกมาดี
สวัสดีครับ
อุ้ยอุ้ยสวัสดีครับพี่ต๊อด
สวัสดีครับน้อง
มาได้ไงเนี่ยพี่ผมมาเดินเล่นเนี่ย
เออรีบเข้าเมืองเลย
อะไรนะ
เข้าเมืองก่อนพี่เข้าเมืองก่อน
โอเคครับพี่
รับหลังอะไรคนดูกูไม่เคยรับหลังคนดูเลยนะ
ไปไปไปเข้าเมือง
โอเคเพื่อนเจอกันในเมือง ผมรับหลังอะไรคนดูผมถามหน่อยอะมันปั่นไอ้หมัดมันปั่นคนดู คนดูอยากเอาอะไร โอ้มันรับมันรับหลังอะไร มันปั่นคนดู มันพูดอะผมก็เติมต่อไปงั้นแหละเข้าใจไหมคำว่าเติมต่ออะโหแม่งเต็มแปดร้อยเก้าร้อยเลยเฮียตอนนี้รันไหม DOWTOWN กับ STAR TOWN คนดู เก็บ whitelist ไว้ดีๆนะ ผมบอกก่อนนะ whitelist มีค่านะ วันไหนอยู่ตัวได้คนดูแบบมาสอบไม่ได้แล้วนะ มันไม่ได้เปิดสอบแล้วนี่บู